สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไร แฟนเราไปซื้อปลามาให้ อันนี้เป็น เปงบวกลักซ์ นะคะ อยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ ปลาตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบหกนะคะ ไม่แพงเท่าไหร่ ตัวเล็กๆพอดี <laughs> ตัวนี้ก็ประมาณสามขีด สามขีด สามจุดสาม สามจุดสี่นะคะ เพื่อนๆก็มาดูนะ เราทำอะไร เราล้างปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ หั่น เห็ดนะคะ หน้าตาเห็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดคัมปิญูนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะ แบบนี้ เราก็มาหั่นเห็ดนะคะ ให้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็เอารองไว้ข้างล่างนะคะ รองไว้ข้างล่าง แล้วก็พริกหยวกอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่เท่าที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปลาเขาสดอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องลาวเราล้างด้วยเกลืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครชอบซีอิ๊วขาวพริกไทยดำหรือว่าจะยัดท้องด้วย กระเทียมหรือสามเกลือ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปในท้องปลานี้เลยนะคะ นี่นะคะเราก็โขลกนะคะ เอ่อก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทยกระเทียมแล้วก็ ดอกผักชีนะคะ ก็ทาค่ะแล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ใส่ซีอิ๊วขาว แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ตู้อบเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ กลิ่นน้ำมันนิดนึงก็ใส่น้ำมันมะกอกโรยเข้าไปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ หลังจากที่เราอบปลาแล้วนะคะ เราก็ จะมาลวกผักนะคะ เราใช้น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักนะคะที่เราชอบเลยนะคะ ผักที่เราจะทานวันนี้นะคะ ก็จะมีกะหล่ำดาวนะคะ เนี่ยค่ะ วิตามิน สูงนะคะ พวก แล้วก็จะมีพวกสวัสดโคลนี่ค่ะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ แล้วก็มีบวบนะคะ ตอนตอนเย็นเราจะทานพวกผักเยอะๆนะคะ เพื่อล้างลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ไดเอทหรืออยากมีหุ่นสวยทานผักอย่างพวกนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกแก่ผักกาดขาวค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็มีเห็ดด้วย <laughs> พอดีเลยมีเห็ดเหลืออยู่ ผักทุกชนิดนะคะใส่ลงไปได้นะคะ เราอยากทานอะไรเราก็ใส่อันนั้นลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย เราใส่กะหล่ำ ผักกะหล่ำดาวนะคะ เพราะว่าเขาสุกยาก เราไม่อยากผ่าค่ะ เราอยากใส่แบบนี้ กินเป็นคำๆไปเลย <laughs> เราชอบแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผักพวกก้านเขาเนี่ยสุกยากใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไป ผักอะไรที่สุกยากนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย นะคะ แล้วน้ำลวกผักนะคะ เอามาทำเป็นน้ำซุปก็ได้ค่ะทำเป็นต้มจืดก็ได้นะคะ วิตามินก็จะอยู่ข้างล่าง เนี่ย เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ใส่แครอทนะคะ เราทานแบบนี้จนเราชินไปแล้วค่ะ ตอนแรกๆมันก็ยากหน่อยนะคะ พอทานไปทานมามันก็นี่ นี่ลูกบวบนะคะ เราก็ใส่ลงไป อืม ยอดผักก็สุกง่าย เราก็ใส่ไอ้บนนิดนึง เนี่ยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ถ้าอยากทานพวก พวกพริกหยวกอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ เพราะการที่เราเน้นทานผักที่มีหลากหลายสีมันจะดีสำหรับเรานะคะ สี่สีห้าสีหกสีเจ็ดสีก็ว่าไป แล้วก็ผักอันนี้ไว้ข้างบนนะคะ เพราะผักตัวนี้สุกง่ายใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ มันก็จะเหมือนนึ่งผักนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเหลือน้ำ น้ำลวกผักเราทำเป็นต้มจืด ต้มจับฉ่าย นี่เด้อจ้ะ เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็พริกผง แล้วก็ไอ้น้ำปลาร้า ข้าวคั่วเด้อจ้ะ แล้วเปรี้ยวก็ได้มา ใบแขวเลื่อย เปรี้ยวปลูกไว้เด้อจ้ะ เหลืออยู่บ่กี่ต้นดอก เปรี้ยวก็เอามาเฮ็ด ตัดโรยหน้าหน่อยนึงเด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นน้ำพริกแจ่ว มื้อใดอยากกินแซ่บก็เฮ็ดแซ่บจ้ะ เพราะให้เจ้าของได้มีแฮงสู้ต่อ ลางมื้อก็กินเพื่อสุขภาพแน่ ลางมื้อก็กินแบบนี้แน่ เด้อจ้ะ ทางสายกลางกำลังดี นี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่ ก็เป็นตาแซ่บเด้ หอมเป็นหยัง หอมคักอีหลีจ้ะ อันนี้ละจานเขาเอิ้นว่าน้ำจิ้มแจ่ว ผู้ใดมักย่างเนื้อย่างหมูแซ่บๆเสร็จแล้วก็จิ้มกับน้ำมันเนี่ยแซ่บคัก เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีบ่ตั๋ว ผัก พอผักสุกแล้วเด้อจ้ะ เปรี้ยวก็มาจัดจาน เอ่อ เป็นหยังจั่งจัดจานงามคักแท้ว่าตี้เจ้าของกินเอง เปรี้ยวเป็นคนมักจัดจาน มักจัดบ่ว่าสิเฮ็ดให้แฟน เฮ็ดให้ตัวเอง หรือเฮ็ดให้ไผก็ตามเด้อจ้ะ สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวคิดว่าการที่เราเฮ็ดจานให้มันสวยงาม มันเหมือนกับแบบว่ามันเฮ็ดให้อาจานอาหารจานนั้นๆมันมีคุณค่า มันดูน่าทาน เอ่อ การที่เราให้ความสุขกับเจ้าของ หาสิ่งดีๆให้เจ้าของ มันเป็นการตอบแทนกับการทำงานเหนื่อยยากมาตลอดชีวิตของเรา ดังนั้นเด้อจ้ะ อิหยังที่มันมีความสุข อิหยังกินแล้วแซ่บ กินแล้วมีความสุข เราก็หาให้ตัวเองเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็จัดจานให้มันสวย ให้มันเหมือนภัตตาคารหรูหราโลด เพราะว่าอยู่เมืองนอกเราไปกินร้านอื่นมันก็ เอ่อ ร้านอาหารเขาก็จัดก็บ่ได้สวยอิหยังคือเราดอก แต่เราก็จัดเอาเท่าที่เราคิดว่า เอ่อ เรามักกันเด้อจ้ะ มักอันใดก็เฮ็ดอันนั้น อยากอันใดก็เฮ็ดอันนั้น เบื่ออาหารก็หันมากินผักแบบของเปรี้ยวเด้อจ้ะ แต่ถ้าเมื่อใดเบื่ออาหารแบบของเปรี้ยวก็ไปกินแบบแซ่บๆ เปรี้ยวก็วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เสร็จแล้ว บัดนี้เปรี้ยวก็สิเอาเข่าเด้อจ้ะ เนี่ยจะผักที่เปรี้ยวลวก ก็สิมีพวกบักอืออันนี้บักอือแล้วจะไปใส่ที่หลังหมูเป็นลืม <laughs> ก็มีผักอุ้ยขอโทษหลายๆเนี่ยจะเปรี้ยวเฮ็ดให้มันเละๆแน่เพราะว่าเวลาเฮากินตอนกลางคืนมันสิย่อยง่ายนะจ๊ะขับถ่ายดียามมื้อเช้าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิเบิ่งบัดนี้ว่าอิหยังอีกที่มีนี่จ้ะปลาเด้อจ้ะ ปลานี่เปรี้ยวก็ สิเปิดเบิ่งหน้าในท้องเขาว่ามันสุกไปถ้ามันเป็นสีขาวแสดงว่าสุกแล้วเด้อจ้ะปลานี่สิบ่ต้องอบหลายเพราะว่าเนื้อปลามันสิเอ่อจังหวานถ้าถ้าอบโดนปลามันสิเนื้อปลาสิบ่แซ่บเด้อจ้ะเฮ็ดเฮิร์ตนี่ถ้าเฮาสิอบให้แฮมก็นี่ก็ได้ถ้าคนมักเด้อเปรี้ยวว่าส่ำนี้กำลังพอดีสำหรับเปรี้ยวมักไผมักมันเนาะจ้ะ แล้วกะเปรี้ยวก็หุงข้าว ข้าวที่เปรี้ยวหุงแม่นอีหยังวะติเปรี้ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะข้าวเปรี้ยว นี่จ้ะบูลกุล เนี่ยจ้ะ ลองเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเด้อจ้ะบูลกุลมันเป็นเมล็ดเอ่อข้าวที่เขาบดเด้อจ้ะเขาว่ามันมีประโยชน์หลายเปรี้ยวก็กินเปรี้ยวก็กินของพวกนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเปรี้ยวสิเฮ็ดวิธีหุงให้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อหลังพุ่นล่ะถ้าเปรี้ยวมีเวลาเด้อจ้ะพอหุงออกมาแล้วว่าติเป็นจั่งใด นี่แหละจ้าก็คือข้าวบ้านเฮานั่นล่ะ บอกง่ายๆก็คือห้ำนะจ้ะมันเป็นคือจังล้ำนะเห็นบ่เม็ดมันสิน้อยๆเขาบดมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เปรี้ยวก็สิตักมากินละบัดนี้นี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่จ้ะเม็ดเขาสิเป็นแบบ น้อยๆจังซี่ คือจังห้ำบ้านเฮาบอกก็เว้าจ้ะ <laughs> หุงสุกง่ายแต่บ่ได้ใช้เวลาโดนดอก เปรี้ยวก็สิตักใส่กับจานเขาเด้อจ้ะนี่ล่ะ ไปกินให้กินแซ่บๆเนี่ย กินเพราะให้ได้กินของแซ่บจ้ะเปรี้ยวก็ดัดแปลงไปเด้อจ้ะตั้งแต่เปรี้ยวเป็นไทรอยด์อั่นวิตามินอีหยังในร่างกายเปรี้ยวบ่ค่อยมีเปรี้ยวก็เลยต้องหากินของพวกนี้บางครั้งเฮาก็อยากกินของแซ่บเปรี้ยวก็เอาของแซ่บเข้าไปนำ ความแซ่บของเฮา น้ำปลาแดกอีหยังเฮาก็เฮ็ดไป ก็กินอันนี้ไปนำเพื่อความอยู่รอดจ้ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงสิชอบเด้อจ้าเด้อเมนูอาหารของเปรี้ยวมื้อนี้ผู้ใดเบื่อกินเนื้อไก่เนื้อหมูก็หันมากินปลาคือเปรี้ยวแล้วก็ลวกผักตอนกินยามมื้อคืนยามมื้อแลงเด้อจ้าเด้อดีสำหรับท้องหุ่นสวยนำเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆสวัสดีจ้า